Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone.
ขอไม่จบ downtown อะตอนเนี้ยอะไรก็ได้อะจบ downtown ไม่เอาอะ
D Z marked! Prepare to drop!
อุ้ย ผมเห็นแล้วแหละว่ามันไม่ทัน
To earn redeployment.
รู้รู้ตัวก่อนแล้วเมื่อกี้ ไอ้พวกนี้นี่ขาหักเหมือนเราอะเนี่ย ฮัลโหล มึงขาหักเหรอ ทำไมมากูแหลกกันเต็มเลยวะ โอ้โห
You can practice your aim
กูแหลกกันหมดเลยอะ
Taunting your enemy is an effective
ขาหักกันนะครับฮัลโหล พี่พี่ขาหักเหรอครับ ขาหักหรือเปล่า ผมขาหักแล้วคนนึง ผมขาหักแล้วคนนึงอะ เออ โหดเกิน
You're up next, mate. Get ready.
ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องมา กูแหลก ปามัน
You win this fight and you return to the front line.
โอ้โหผมไม่ชอบ ในบรรดากูแหลกอะทุกปืนเลยผมไม่ผมเกลียดปืนนี้สุด ดูดิ ผมไม่ชอบเลยอะ โคตรไม่ชอบเลย ไม่เอาไม่เอา เออ มีคนลงยังวะในตึกอะ ยัง รอดแล้ว
Enemy personal radar in the air. Enemy personal radar in the air.
ใครวะ
Enemy personal radar in the air.
เฮ้ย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  ลงไม่หยุดเลยเฮ้ย อ่ามันอย่างนี้ได้โอเค ตึกเทพตึกเทพตึกนี้ อ้าวมีคนมาแล้วโอ้โห โอ้โหมึง the camper ที่แท้จริง แต่มึงก็แตกนะ the camper ไม่ได้เรื่องนะ เอาจริง ดีแล้วหนูแคมป์อะดีแล้วแต่ว่ายังอ่อนหัดนะ อืม ไหนลองดูที่นั่งบ้างนี่อะ <laughs> เป็นไง วิ่งมาปุ๊บได้ยินเสียงมันนั่งเลยเว้ย นั่งเงียบเลย โอ้โหประตูเปิดหมดแล้ว เช็ด แต่คนต่อไปผมทำไม่ได้แล้วนะเพราะไม่มีเกราะแล้วเกราะเหลือขีดเดียว ต้องหาเกราะ หาเกราะหาเกราะ บนหัวเหรอ อ่าเต็มอีกครั้ง เราจะกลับมาพบกันใหม่หรือเปล่า ยังมีคนลงมาอีก ตรงไหนเอ่ยผมไม่รู้ผมไปแล้วครับ ลงมาเลยพี่ไปแล้วน้อง ไอ้หนุ่ม
Strap in, I'm driving.
อยู่ไหนเอ่ย บาวตี้อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหมีแต่บาวตี้นอกวงในวงไม่มีใกล้ๆ ไปนี่ก็ได้
Anybody need this?
โดนใครวะนะ ไม่ค่อยอยากไปเมืองเท่าไหร่เลย ไปเมืองนี่แบบ แต่ camper อะออ camper เหนื่อยอะเล่นด้วยแล้วเหนื่อย เหมาะแล้วที่เล่นโซโล่กัน
I'll drive.
โลกโซโล่มันโหด แบบนี้แหละ
I'm driving.
อ๋อ ขอบคุณ นะ
Strap in, I'm driving.
ไอ้เวนเอ้ย อย่าให้รู้นะว่ายิงมาจากไหนอะ ผมแค่จะขึ้นไปเก็บบาวตี้แม่งยิงรถผมระเบิด ได้ได้
Enemy U A V overhead.
อ่ะมี ยู เอ วี ด้วยเหรอ ถามจริง คนเดียวกันปะเนี่ย สวย ขึ้นไงวะเนี่ย
Bounty target identified. Slot the bastard. Enemy personal radar in the air.
<laughs> มาแล้วครับต้องมาต้องแบบนี้แหละครับ พ่อหนุ่มต้องได้ลิ้มรสช็อตกันแล้วมันก็จะโวยวายเวลาโดนช็อตกันคนมันชอบโวยวายครับ พอละพอละช็อตกันพอละ work ไหมเนี่ยปืนมันเนี่ย อืม work แหละอย่างน้อยมีเก็บเสียง ฝึกช่วยเอไม่มีหรอกครับ ถ้าจะ work ที่สุดก็คือเล่นให้บ่อย มันจะเก่งขึ้นครับด้วยความเคยชินของการเล่นเกมนั้นๆคือผมก็ไม่ได้ยิงแม่นอะไรมากมายหรอกเอาจริง ก็พอเล่นได้ ยิงเป็นแต่ไม่ได้ยิงแม่นเวอร์อะไรขนาดนั้น
You've got a loadout drop inbound. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เสียงแล้ว เนี่ย
Bounty target is down.
ติดกด C ไปแล้วอะตอนเนี้ย ซึ่งมันไม่ดีนะจริงๆแล้ว กล้าเก็บปืนมากนะมันอะ สีแดงแบบเราอยู่ใกล้มันมากสีแดงเถือกมันไม่ยังเก็บเลย
Anybody need this?
แต่ประเด็นคือไม่มีรถแล้วอะดิไม่มีรถคันนั้น ได้อยู่แล้วมั้ง ไม่โดนยิงตายหรอมั้ง Brand new car let's go
Strap in, I'm driving. Strap in, I'm driving.
ร้านค้าอยู่ไหนวะ
Requesting recon flyover.
U A V entering the A O.
Strap in, I'm driving.
เอ๊ let's go ใช่ มันติดกด C ไปหมดแล้วตอนนี้น่าจะแย่นะครับ ตอนนี้อาการหนักแล้วจากการเล่นเกมเนี้ยนะ ปกติผมไม่เล่นเกมที่มันกด C ไง โอ้โห ต้องแคมป์เหรอวะ ผมไม่เล่น Downtown ดีกว่า ผมไปดีกว่า ผมไม่ชอบเล่น Downtown อะ
U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Downtown มัน the camper อะ มันโคตร the camper เลยอะ ผ่านผ่าน hospital เจอสองคนอีก ไงดี สู้ดีไหมนะ ไม่ชอบสู้ในตึกเท่าไหร่มัน camper ไง ไปแล้ว ไม่ชอบสู้ในตึก ไม่ชอบสู้ในตึก น่าจะตัวเดียว อีกตัวน่าจะตายแล้วมั้ง
Strap in, I'm driving.
ถ้าเอาชัวร์คือเปิด ยู เอ วี แต่ผมคิดว่าเก็บ ยู เอ วี ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องไล่คนหนึ่ง
Objective is to eliminate the bounty target.
Strap in, I'm driving. We need. I'm driving.
อืม เจอหนึ่งคนใกล้ๆเลยนี่
U A V entering the A O.
หว่า ยืนนิ่งเลยนะมันเอ๋อขนาดนั้นเลยเหรอมันตกใจเหรอ แบบยังไงดีวะยังไงกับชีวิตดีวะผมว่าเขาน่าจะเอ๋ออยู่อะเมื่อกี้ตกใจตกใจเอ๊ยยังไงดีนะ จริงๆแล้วเมนคานะครับ ปืนเหรอ
Bingo fuel. R T B for resupply.
รถเนี่ยแหละ
Gas is moving in. New safe zone located.
I'll drive.
มีดิจีนอะ หมดแต่ซื้อของอะเราอะ
We need recon. Send that flyover.
U A V entering the A O.
สู้ไม่ได้ไม่มีไม่มีสไน
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
I'll drive.
Losing ground.
Strap in, I'm driving.
เสียเวลา
Strap in, I'm driving. I'm driving.
Enemy personal radar in the air.
ไป หมดแล้วบาร์ตี้เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารเงินทั้งหมดที่มีตรงนี้แหละครับ มีรถบรรทุกเลือดเต็มอะไรๆก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้บอกเลยว่าชิวๆสำหรับตอนนี้ ว่างว่าง รอวงบีบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูว่าไปเล่นวงไหนเปิด ยู เอ วี ไล่แต่ว่าตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึง
Strap in, I'm driving.
<laughs> หนีหนี ตามดีกว่า รถเราเกาะหนากว่าอย่าไปกลัวครับ
I'm driving.
เว้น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  แตก
We need recon. Send that flyover. I'll drive.
U A V entering the A O.
มึงมา มึงมาสิ มันต้องกลัวอยู่แล้วมันทำอะไรไม่ได้รถบรรทุกมันมันอึดกว่าเยอะอะโหนอกวงเต็มเลยว่ะทุกคน ผมว่า ผมอยู่เฉยๆดีกว่า มีชีวิตอยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวไปดักฆ่าดีวะสเตเดียมได้สองคนเลยน่ะ
Be advised, U A V is
สาม คนเลยน่ะ
R T B for resupply.
เฮ้ย ไปได้ เอา อืม ตามนั้นอะ กูมี อาร์ พี จี เพื่อน
We need recon. Send that flyover.
U A V entering the A O.
มาดิครับมาดิ ไปไหนดีนะผมว่าไปเอาสามตัวซ้ายดีกว่า แล้วเดี๋ยวแวะซื้อของแวะซื้อของกันดีกว่าเฮ้ยเอาสามตัวซ้ายก่อนดีกว่า เอาสามตัวซ้ายแวะซื้อของ
Grid's marked. Call. Strap in. I'm driving.
Be advised, U A V is bingo fuel.
ตาย มึงแตก มัวแต่ยิงรถ เดี๋ยวรถพังไม่ต้องรีบ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย น่าจะไม่มีไปเลยดีกว่า ไม่อยากเก็บเยอะครับ อยู่บนรถปลอดภัยกว่า
Strap in. I'm driving.
ไปร้านค้าดีฝ่า
Got a vendor if you need gear.
ไม่ต้องเล่นแล้ว sniper เนี่ย เออหมดกันเทพ snipe <laughs> ถือ อาร์ พี จี มันก็ ผมก็แบบ มีคนปะเนี่ย
We need recon. Send that flyover.
U A V entering the A O.
Strap in, I'm driving.
อุ๊ย เอาตัน อ้าว สิบเอ็ดคนอยู่ตรงหน้าเราสามคน สี่คนบนรถหนึ่งคน แฮ่เราเจอเหยื่อแล้ว
Be advised, U A V is bingo fuel.
เฮ้ยรถมันติดควันด้วยนะน่ะคือมันโดน อาร์ พี จี โดนตมันมันมันแตกแน่นอนอะ เอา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 โอ้ย เดี๋ยวผมตามล่าหาคันนั้นก่อน อ้าวอ้าวระเบิดไปแล้ววะเนี่ยระเบิดไปแล้ววันนี้
Strap in, I'm driving.
มันระเบิดไปแล้วเนี่ยมันมี อาร์ พี จี เนี่ยอ้าวตึงนี่อย่างเงี้ยผมบอกเลยนะผมรับได้หนึ่งครั้ง ผมว่าถึงเวลาเปลี่ยน snipe แล้วปะ เฮ้ยไม่ไม่รถยังไม่หมดคือผมต้องยิงรถทิ้งให้หมดก่อนนะถ้าจะเปลี่ยน snipe อะ มันมี loadout อยู่ตรงนั้นไงประเด็น loadout ฟรีอะ
I'll drive.
เอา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 
I'm driving.
เหมือนเดิมทุกคนเจอเหตุการณ์เดียวกันหมดอะประมาณเนี้ย แตกประมาณเนี้ย นั่นอะไรอะ
We need recon. Send that. I'll drive.
ทุกคนแบบเจอชะตากรรมเดียวกันอะก็คือแบบ แตกแบบเนี้ย คือขับรถตามกันเราลงจากรถยิงบาซูก้าหนึ่งนัดมันหันรถมาชนหน้าเราพยายามจะชนเราแล้วมันก็แตก ทุกคนเลย เพราะว่ารถมันโกงไงคือถ้าเราไม่ถือ อาร์ พี จี มันต้องมันต้องหาคนถือจริงๆเพราะว่าถ้าไม่ถือรถคนขับรถชนะแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
R T B for resupply.
I'll drive.
เหลือสามเหลือสี่คนเอง ไม่ถือ อาร์ พี จี กันเหรอ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
อุ๊ย มันต้องตายอ่ะไอเนี่ย ผมบอกเลย เพราะว่าเหลือแค่สามคน หนึ่งสองแล้วก็สามเป็นตรงนั้นผมรู้ว่าไอ้นี่อยู่ไหนผมรู้ไอ้นั่นอยู่ไหนผมขอฆ่าไอ้นี่ก่อน
Got gas moving in.
โคตรน่าสงสาร เออโชคดีเพื่อนยิงหัวกูสิยิงหัวให้โดนดิยิงหัวให้โดนดิ เออ ใครว่ารถ โอ พี ผมละคนหนึ่งที่ว่ารถ โอ พี ยกเว้นเรามี อาร์ พี จี ไงครับ <laughs> มัน โอ พี มันเก่งรถมันโกงทุกผมไม่เถียงเลยใครจะพูดนะ แต่ถ้าคุณถือ อาร์ พี จี เข้ามา ก็แก้สิ ซี โฟร์ ก็มี อาร์ พี จี ก็มี ไม่มีใครใช้อ่ะ เออคือถ้าใช้ซะมันก็ไม่โกงนะไงแต่คนส่วนมากเลือกที่จะแบบ ถือปืนหลักสองกระบอกก็ จะมาว่ารถ โอ พี ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้